สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญา อนรรฆ์สุกิจค่ะ ชื่อเล่นต้นข้าว เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านข่าดอนเข็ม จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ก่อนทำเจ็ดกิจวัตรความดี หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ ไม่ช่วยเหลือคนอื่น และไม่ชอบช่วยงานพ่อกับแม่ ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ และพูดคำหยาบ พูดไม่มีหางเสียงกับผู้ใหญ่ ชอบจับผิดคนรอบข้าง และไม่มีสมาธิในการเรียน จากปัญหาดังกล่าวทำให้หนูไม่มีความสุขและเพื่อนก็ไม่ชอบหนู หลังจากที่หนูได้นำเจ็ดกิจวัตรความดีมาใช้ หนูก็ได้แก้ไขหลายอย่าง จากการที่นำเจ็ดกิจวัตรความดีมาใช้ เช่น ตอนนั้นหนูไม่มีสมาธิ แต่ตอนนี้หนูก็มีสมาธิมากขึ้นกว่าเดิม ชอบสวดมนต์มากขึ้นกว่าเดิม และไม่ชอบแกล้งเพื่อน ทำให้เพื่อนๆน้องๆรักใคร่มากขึ้น ความประทับใจที่เกิดขึ้นเมื่อได้ทำเจ็ดกิจวัตรความดี มีเพื่อนหลายคนชมหนูว่าหนูเป็นคนดี พ่อกับแม่บอกว่าหนูสามารถทำงานบ้านแทนพ่อกับแม่ได้ และหนูก็มีความสุขมากๆ เมื่อก่อนหนูนินทาเพื่อนๆ แต่ตอนนี้หนูก็ไม่นินทาเพื่อนๆ หนูภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ขอบคุณค่ะ